ต่อครับ ไซเคิลที่ 81 ลุยกันต่อเรามาทำเครื่องนี้ให้สำเร็จกันเถอะ เครื่องสกัดโลหะ ตอนนี้อาหารเราเหลือๆ ทำไมตัวนี้มันหาย มันเหลือแค่2ตัววะ โป๊กเชลเนี่ย ทำไมเรามีโป๊กเชลแค่2ตัวงง ไม่เป็นไร 2ตัวก็เลี้ยงไป ออกซิเจนโอเค อาหารโอเค เพิ่ม speed เลยละกัน ไป น้ำเน่าเราเอามาบำบัดตรงนี้นี่ไง กลายเป็นน้ำใสแล้ว อันนี้เชื้อโรคนี่ไงกำลังตายแล้ว เชื้อโรคกำลังตาย ดีมาก ตุยไปซะอ๋อเขาไม่มาทำเพราะว่าเขาไม่มีออกซิเจนในชุดนี้แน่เลย เดี๋ยวเราต้องทำให้ชุดนี้มันมีออกซิเจนเยอะๆก่อน อ่ะทำตรงนี้เพิ่มดูที่มันจะเร็วขึ้นไหม <laughs> ออกซิเจนมันจะโดนแบ่งออกไหมไหนลองดิ เลี้ยวซ้ายทีนึง เลี้ยวขวาทีนึงนี่ไง กระจายมาโอเค น่าจะดีขึ้น ชุดสูทเรามีไม่ครบเปล่าวะ มันสร้างเพิ่มอีก2ชุดครับ เอาละ เริ่มสร้างแล้ว โอเค เริ่มสร้างแล้ว เริ่มสร้างแล้ว เหล็กกล้านี่ไง แต่ต้องมีเหล็กด้วยเราไม่มีเหล็กว่ะ ต้องขุดไปเรื่อยหรอ จนกว่าจะเจอเหล็กหรอ เหล็กมันหน้าตาไงวะ เหล็ก อันไหนคือเหล็ก เอานี่ไงแร่เหล็ก เจอแล้ว เฮ้ย ทำไมตรงนี้หมุนๆงี้วะ เอาแร่เหล็กนี่ไง แร่เหล็กสีแดงๆนี่ไง มีแค่เนี้ย โอเค เจอเหล็กแล้ว แต่มันอยู่ในดงของคอลีน โอเค เดี๋ยวเราขุดเข้าไปเอาเหล็กตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่เลยจ้า เหล็ก งั้นตรงนี้รื้อครับ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก เข้ามารื้อเลย เข้ามารื้อเลย โอเค โอเค เขียวเข้าขาวแล้วออกนี่ ออกนี่ ตัวนี้ทำเพิ่มครับ ท่อน้ำทำเพิ่มครับ สายไฟ อันนี้ทำเสร็จแล้ว ดูนี่มันจะเป็นไง แลกเปลี่ยนกันไหม เนี่ยมีรูเล็กๆตรงนี้ไง แลกเปลี่ยนกัน ตรงนี้มี 2,600 อันนี้มี 1,200 เนี่ยคาร์บอนลงมาแล้ว โอเค ถ้ารูเล็กๆไม่น่าเป็นไร เชื้อโรคอะ เชื้อโรค <laughs> เฮ้ย เชื้อโรคลอยมานี่แล้ววะ แล้วก็สลายหายไปใช่ไหม ไม่เอาดีกว่า เสี่ยง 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 ปิดไว้ก่อน เสี่ยงเกินไป อันนี้เหล็กกล้า กับแร่เหล็ก ใช่ไหม มา เก็บเหล็กกล้า 1 2 3 4 โอเค เอ้า มีคนป่วยเหรอ โห เดินช้าจัด เดินช้า เดี๋ยวเราต้องมีเตียง นี่ไง เตียงฮิว 1 2 3 4 อันนี้เลือกคาร์บอนครับ สูงกว่า 1,000 ครับ ปั๊มไปเลย ยกไปโยกมา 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 โอ้ วิจัยช้าเกิน <laughs> ไอคนนี้ก็ป่วยอีก โอเค เราย้ายโป๊กเชลไปหมดแล้วนะครับ มาอยู่ฝั่งนี้แทน เพราะว่าไม่งั้น ไอ้พวกเชื้อโรคกับปอดสลามมันจะเข้าฐานเรา ให้มันอยู่ริมๆดีกว่า ตรงนี้เราลื้อครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปเอาน้ำก่อน น้ำหมด ระบบบำบัดน้ำเราน่าจะทำออโต้ได้แล้วนะ ขอดูหน่อย อ๋อ มันขาดพลาสติก โอเค ไม่มีพลาสติกทำไม่ได้ รอก่อน ไม่มีพลาสติก อ่ะ อันนี้วิจัยเสร็จแล้ว ไปก๊าซธรรมชาติ 508 เข้าสู่ฤดูตื่นตัวภายใน 45 ไซเคิล เอ้า นี่ไงน้ำมันดิบ โอ้โห เจอแล้วเว้ย พวกโป๊กเชลต้องโดนเลี้ยง แล้วกระดองมันมาใช้งาน ทำเหล็กกล้า อุ้ย มีคนฉี่แตก ใครฉี่แตก เลอะ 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 โอเค ฉี่แตกแล้ว มีคนฉี่แตก อ่ะ ไม่ไปฉี่วะ งง ไซเคิลที่ 98 สมาชิกใหม่ ปาคูครับ มา ปาคู ไปทางไหน ปาคูจะไปทางไหน ไปทางขวา มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค มาแล้ว กระดึบกระดึบมาแล้ว กระดึบกระดึบ แฮทหลุด แฮทหลุด อุณหภูมิเริ่มสูงแล้ว ฐานเริ่มร้อนแล้ว ตรงนี้ก็ร้อน โอ้โห แต่ตอนนี้ในฐานน้ำหมด แป๊บหนึ่ง แบบนี้ก่อน โอเค เอานี้ให้เสร็จก่อน เอาทีละอย่าง เร็วเร็วมาทำเร็ว เร็วน้ำจะหมดฐานแล้ว ถ้าไม่มีน้ำแล้วก็ได้ตุยกันหมดแน่ เพื่อน เร็ว
อันนี้คืออะไร
อันไหน เอ้า ทำไมน้ำท่วม มีคนเยี่ยวแตก อาหารเป็นพิษ
แค่เยี่ยวแตกกันนะน้ำท่วมอ่ะ
โอ้โห ใช่ดิ
เยี่ยวเยอะแต่ละ
โอ้โห เวรกรรมและอาหารเป็นพิษด้วยนะ โอ้โห เยี่ยวมานี่ โอ้โห
แค่เยี่ยวนะน้ำท่วม
เยี่ยวกระจุยกระจาย
ว่าเกิน
ก็นี่มันเยี่ยวจริงโอ้แล้วอาหารเป็นพิษตรงนี้ด้วย โอ้โห
แค่เยี่ยวจะท่วมได้ไงวะ
หัวจะปวด เห็นแล้วว่ามันปวดฉี่ แต่มันไม่ มันมาฉี่ตอนถอดชุดไง เป็นเรื่องเลยครับ น้ำมันดิบอยู่นี่ โอเค มา ไซเคิลที่ 100 ก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยว ไซเคิลต่อไปเราจะมาเก็บน้ำมันดิบกันนะครับ แล้วก็มาทำ Thermo Aquatuner ด้วย นี่ไง ทำได้แล้ว ใช้ 1,200 มี 3,300 โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว